สมุนไพรดีๆมากมาย
วิทยุเขาบรรยายดีเจบอกไว้
มันบรรยาย ไปว่ามีหลายอย่างได้ฟังจึงสนใจ อันใด ให้เว้าทวงเท้าเอ้ยยายแน่ยายปวดขาปวดแอวแท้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 จังมาแหวนถามเบิ้ง
ม่วนแวว คือเก่า
จังมาแหวนถามเบิ้ง
ไผบ่ต้องเป็นห่วงไผกินกะเว้าให้อยากให้ยายเอาไว้รับประทาน เป็นตำนาน เป็นตำนานไก่จบ
มื้อนี้ยายยันสิมาร้องเพลงเด้อจ้ะ
เอายายยันตั้งแต่คือหน้าบ่คือยายยันแต่เสียงนี่คืออยู่ครับ
มาแต่เสียงมื้อนี้
โอ้ยายยันนี่มาแต่เสียง
แม่น
อืม
โตเป็นเม่นมาบ่ได้
อ๋อโตนี่อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
เออยายยันนี่บ่ได้ยินว่าร้องเพลงจักเที่ย
มื้อนี้เอาโศกเพิ่นให้มาร้องให้
คือจะมาร้องเพลงคู่กับหลาน
แม่น <laughs> มาร้องเพลงคู่กับผู้บ่าวจ้ะ
อ่าเอาลองเบิ่งบัดทีนี้อาจารย์เพิ่นเตรียมห้องไว้แล้ว
บ่รู้ว่าคืองูเห่าตัวมื้อเช้านี่แต่ว่า
มื้อนี้มีโอกาสนะครับผมอ่าให้ยายยันนะครับขอแต่เสียงมาซื่อๆดอกเออหน้าตาก็ให้เป็นสายัณห์ วันรุ่งไปก่อน <laughs> นะครับมื้อท้าย เอ็ม วี จะค่อยจะให้เป็นยาย อ่ามาร้องเพลงนะครับผมเป็นเพลงเว้าสไตล์เพลงยาสีฟันนี่แหละนะครับแต่ว่ามื้อนั้นเราร้องเพลงยาสีฟันเนี่ยไม่ได้ขายสินค้าอะไรนะครับแต่ว่ามื้อนี้จะมาร้องเพลงเพื่อขายสินค้าตัวนี้ครับผมผลิตภัณฑ์ วี แม็ก นะครับเป็นยาแคปซูลสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับอันนี้เป็นสินค้าที่ผมเฮ็ดขึ้นมาเพื่อจัดจำหน่ายนะครับจังใดก็ฝากสนับสนุนและก็สั่งซื้อในเด้อครับผม
ฝากเบอร์โทรนำแหม
<laughs> เอาเบอร์โทรนะครับผมคันแม่นอยากจะได้นะครับเอ่อไว้ดูแลสุขภาพและก็คน
เขาว่าเอาโชคไป
ตกใจ
โอ้ยข่อยตื้อ
<laughs> ผมก็ตื่น
<laughs> เบอร์โทรฮอดไสแล้วบัดนี้
โอ้ยตื่น
อ่านะครับ
แสดง
คันจะ
แสดงว่าผู้เพิ่นน่ะร้องก่อนเฮาเสียงเพิ่นร้องเบา
เสียงหน่อย คันแม่นอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากจะเอาไว้กินไว้ดูแลสุขภาพซื้อให้เจ้าของกินซื้อให้ผู้เฒ่าผู้
โอ้ย
อ่ะเอาไมค์กันนะ
แก่คนที่เฮาฮักนะครับอ่าสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก เจ็ด สี่ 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 สี่นะครับเลขสี่ สี่โตนะครับ
อีกครั้งหนึ่ง
อ่าเอาซ้ำนี่ละนะครับแล้วก็หรือสามารถเข้าไปติดตามทางเว็บไซต์เอาโชคสตูดิโอก็ได้นะครับผมหรือ search คำว่า
เขาว่าเอาโชคมีชัย เขาว่าเอาโชคมีชัยมีสมุนไพรดีๆมากมาย
วีแม็ก นะครับ
วิทยุเขานั่นบรรยายดีเจบอกไปว่ามีหลายอย่างยายจึงได้ฟัง
ลืมซ้ำ
ต่อเลย ยายนี่ได้ฟังสนุก ตกใจบักนี้เลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอฟังก่อน เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะ
เขาว่าเอา
มันเสียง
ตื่นตื่นตื่น
ว่าเอาโชคมีชัยมีสมุนไพรดีๆมากมายวิทยุเขานั่นบรรยายดี
โอเคด้านหลังได้แล้วอ่ะเขาขอไม้ทั้งเบิดเนาะ
เอาใหม่เริ่มต้น
เอาไหมไหม
เริ่มต้นไหม
ก็
มันเสียงเป็นวาววาวนะอาจารย์
เป็นนักร้องห่างไมค์นะครับผมตอนนี้จักผมสิได้ส่ำใด <laughs> มีของผมอยู่ท่อนหนึ่ง <laughs> คือถ้าให้เว้านี่พอได้อยู่แต่ว่าให้ร้องนี่คิดยากคิดยาก
เขาว่าเอาโชคไม่ใช่
แม่นบ่ล่ะ
อ้าวเจ้าของสินค้าต้องหลายกว่าเดะ
โอ๊ยบ่ได้ล่ะ
อันนี้สิ
หลายกว่าก็ตายถิ้มแหล้วบ่มีไผฟัง
อ่าเอาไม้เนาะ
เอาไหมเอาไหม
น่าจะพอดีลำบากนี่
โอ้ยเสียง
ว่าโชคน้องดาวบ่ฝากไปให้จักโตเด้ไซส์ S ว่าซั่น
ไผเกาะ
เสื้อ วี แม็ก
เขาว่าเอาโชคมีชัย
อ๋ออั่นเบิดแล้ว เหลือตั้งแต่ไซส์ M
เขาว่าเอาโชคมีชัยมีสมุนไพรดีๆมากมาย
เดี๋ยวเฮ็ดล็อตใหม่ก่อนครับ
เพราะว่าสิข้ามมาเอาซั่นน่ะ
วิทยุเขานั่นบรรยายดีเจบอกไปว่ามีหลายอย่างยายนี่ได้ฟังเขาจึงสนใจ
ผิดตรงหัน ยายนี่ได้ฟังแล้วจึงสนใจเพิ่นว่า
โอเคยายนี่ได้ฟัง
เขาว่าเอาโชคมีชัย เขาว่าเอาโชคมีชัยมีสมุนไพรดีๆมากมายวิทยุเขานั่นบรรยายดีเจบอกไปว่ามีหลายอย่างยายนี้ได้ฟังแล้วจึงสนใจ
เขานั่นบรรยาย ให้ว่าไปว่า
มีอันไหนให้เว้า
เอาไหมมีอันไหน ที่เขามองไหน
ดีเจบอกไปว่ามีหลายอย่างยายนี้ได้ฟังแล้วจึงสนใจ
อย่างนี้ได้ฟังแล้วยังสนใจ
มีอันไหน ให้เว้าแนวสีช่วงเศร้าบอก แนวสีช่วงเศร้าให้บอกได้แน่
มีอะไรให้เว้าไหมเนาะ
ดีเจบอกไปว่ามีหลายอย่างยายนี้ได้ฟังแล้วจังสนใจมีอันไหน ให้เว้าแนวสีช่วงเศร้าให้บอกยายแน่ยายปวดเอวปวดขาแท้แท้ แท้แท้โอ้แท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 ้จังมาแวนว่าถามเบิ่ง
โอเค
เอาไม่ก็ได้อาจารย์มองปวดขาปวดเอวนี่มัน
เดี๋ยว
หลง
ฟัง
หลงคำ
ฟังเบิ่งกันนะ
เขาว่าเอาโชคมีชัย เขาว่าเอาโชคมีชัยมีสมุนไพรดีๆมากมายวิทยุเขานั่นบรรยายดีเจบอกไปว่ามีหลายอย่างยายนี้ได้ฟังแล้วจึงสนใจมีอันไหน ให้เว้าแนวที่ช่วงเศร้าให้บอกยายแน่ยายปวดเอวปวดขาแท้แท้ แท้แท้โอ้แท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 ้จังมาแวนว่าถามเบิ่ง
โอ้สาธุเป็นอีหลีได้แม่เนาะ
คุณยาย <coughs> โอ้ยเนาะ <coughs> เสียงเนาะ
เป็นจั่งซี้เนาะไผสิไปนำนี่ บ่กล้าไปนำเด้อ
คุณยายคุณยายคุณยายเรื่องสมุนไพรบ่ต้องเป็นห่วงหลายคนกินแล้วกะสวงยายบ่ต้องห่วงไผกินกะเว้าอยากให้ยายเอาไว้รับประทานเป็นตำนานยานี้สมุนไพรดีมาแปด
มัน ให้ให้ ให้กำลังใจนะให้กำลังใจเอาโชคนะ
สมุนไพรดีมาแปดสิบปีกว่าเอ้ยตำบ่ของ
บ่เห็นดอกฟังฟังเสียงเอา
สมุนไพรดีมาแปดสิบปีกว่าจากปะนะโอสถพุนตัวพุนตัวเอ้ยพุนตัวพุนตัว
รอบ่ ฮะ
ขึ้นว่าสิรออยู่ฟังฟังฟังเสียงแล้ว
ของแท้แม่นแน่นอน กินแล้วอ่อนซอนมีแห้งยาวๆผู้เฒ่าผู้สามก็กิน
เอาให้เอาคนละขี้เลยวะคนละขี้ก็ได้เนาะ
ได้
คนละขี้แล้วเนี่ย
ผู้หนึ่งเอาขี้หนึ่งผู้หนึ่งเอาขี้หนึ่งเนาะ เอาแบบนั้นปะ
เอา
มันเดือดเต็มนะ
เอาบ่ คุณยายคุณยายคุณยาย จ้ามันบ่
เนี่ยตีตีแนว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 แดงแดงคุณยาย
เออ
ติ้งแดงแดงแต่แดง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 หายใจ
ครับ
แดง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 
ต้องให้ร้องก่อนแล้วก็
คุณยาย
คุณยายคุณยายคุณยาย
เออ
คุณยายคุณยายคุณยายเรื่องสมุนไพรบ่ต้องเป็นห่วงหลายคนกินแล้วกะสวงยาย